สีมันสวยมากเลยนะพี่น้อง มันเป็นสีแดงแดงแดงช้ำๆ เนี่ย ดอกแคแดง พอลวกออกมาแล้วจะเป็นสีม่วงเลย ต้มนานแล้วสิคะ <laughs> ลวกแป๊บเดียวมันก็ออกม่วงกาซ่าไม่ต้มนานเพราะอะไรมีแต่คนแก่คนแก่กินกินผักต้องกินเปื่อยๆเละๆสักหน่อยหนึ่ง <laughs> คนแก่ไม่มีฟันเคี้ยว ก็เลยต้มนานสักหน่อยหนึ่ง สวยเนาะ ครั้งแรกนะที่จะได้กินดอกแคสีแดงปกติเราจะกินดอกแคสีขาว เป็นเพื่อนเขาเก็บมาให้ ที่บ้านเขาดกดกเขาเก็บมาให้เมื่อเช้าเนี่ย เราก็เลยเออเดี๋ยวจะไปลวกกินกับตำแจ่วพอดีมีตำแจ่วอยู่เมื่อวานเราตำแจ่วเอาไว้ ขอบคุณค่ะคุณนานครของหัวใจพลังบวกสองดวงนะคะขอบคุณมากมายค่ะ สวยนะดอกแค มันมันจะออกแดงช้ำๆแดง แดงไม่แดงแป๊ด สวยมาก ลวกแล้วก็จะเป็นอย่างนั้น สุกแล้วแหละพี่น้องเดี๋ยวจะตักขึ้นแล้ว ตักขึ้นแล้วเราก็มาดูเมนูนี้เราจะกินข้าวกันเลยนะคะพี่น้อง พบกับข้าวเราเรียบร้อยหมดแล้ว ดูเมนูของเราวันนี้เรามีอะไรกิน ดูโต๊ะกับข้าวของเราพี่น้อง วันนี้เรามีอะไรกินข้าว กับข้าวของเรามีอะไรนะวันนี้ เมนูของเรา มีตำแจ่วอันนี้ไข่ปลานะคะพี่น้องไข่ปลา เราคั่วคั่วใส่ไข่ไก่ นี่ก็มี ปลาดุกทอดมีเกี๊ยวแล้วก็มีไก่น่องไก่ทอด แล้วก็มีหมูทอด อันนี้คือตำแจ่ว เราตำเองนะคะ อันนี้ก็พริกตาแดง กินข้าวด้วยกันนะคะ มามาเดี๋ยวเอาผักลวกก่อนพี่น้อง ตักผักลวกขึ้นก่อนเด้อ ฮะเสร็จแล้วผักเราได้แล้วเรียบร้อยโอ้โอ้แม่ร้อน ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะ ผักเราได้แล้ว นี่ ได้แล้วผัก ร้อนๆเลย น่ะ ลวกออกมาแล้วจะเป็นสีม่วงเนาะ จากสีแดงก็จะเป็นสีม่วงด้วย ดอกสดมันฉันเอาไปไว้ไหนนี่ดอกสด นี่คือดอกสดนะคะ ดอกสดของแค ลวกออกมาแล้วก็จะเป็นสีม่วง ลวกออกมาแล้วก็จะเป็นสีม่วง นี่คือดอกสดของเขา สวยเนาะดอกสดสวยสวย เพื่อนเพื่อนเขาเก็บให้มา เจ๊ตุ่มก็ไม่ได้ลวกหมดนะ ลวกครึ่งหนึ่งอะมาประดับจานซะหน่อยสิสวยดี อ่าดอกแคสวยจริงๆนะพี่น้อง อ่า สวยไหม <laughs> ดอกแคประดับประดับจานข้าวอ๋อ อ๋อสวยไหมพี่น้อง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน เสียงก่อนพี่น้อง